กลับมาแล้วค่ะทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ น้องมาไลฟ์ในทุกๆวัน แล้วก็วันนี้ มีโปรดีๆ มีโค้ดส่วนลดมากมาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ วันนี้น้องมีโค้ดมาแจกน้องมี coin มาแจกด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ 3.3 วันนี้นะคะ มีโค้ดส่วนลดมากมายมหามากมายเลยนะคะ Shopee ใจดีมากเลยนะคะ แจกโค้ดส่วนลดได้มากมากมากมายมากหลากหลายโปรโมชั่นมากเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ รอเก็บ coin กันก่อนนะคะ น้องมาแจก coin ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากมายมหาศาลนะคะ น้องจะมีโค้ดส่วนลดแล้วก็ มี coin มาแจกให้ พี่ๆแม่ๆลูกค้าทุกท่านในทุกๆวันนะคะ น้องจะไลฟ์ในทุกๆวันนะคะ <coughs> สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ เรามาดู <coughs> ปกติสินค้าต่างๆ เราก็ไปซื้อเราก็ไปช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะอย่างเช่นเนี่ยผงซักผ้าเราใช้เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เราได้ซื้อประจำอยู่แล้วนะคะ ถ้า <coughs> ช่วงนี้นะคะมีโค้ดส่วนลด 30% เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถเลือกดูในตะกร้าได้นะคะ ผงซักผ้ามีหลายยี่ห้อนะคะ อันนี้นะคะเป็นผงซักผ้า Breeze Excel นะคะ เป็นสูตรน้ำนะคะ ซักได้ทั้ง เครื่องซักผ้าและซักมือนะคะสำหรับคนที่แบบว่า ต้องการซักมือ สามารถกำจัดคราบที่ฝังลึกได้ยาวนานถึง 72 ชั่วโมง นะคะคราบที่ฝังลึกหรือ ยาวนานหลายวันเนี่ย สามารถขจัดคราบได้นะคะ อันนี้แบบนี้นะคะไม่ต้องแช่ผ้าไว้เลยนะคะ แค่ เทผสมกับน้ำแล้วก็เอาผ้าลงไปขยี้สามารถซักได้เลยนะคะ ถ้าเป็นซักมือนะคะคราบหายเกลี้ยงสะอาดหมดจดนะคะ Breeze Excel นะคะตัวนี้ <coughs> พอเราซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องตามด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะคะดาวนี่นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นหอมสดชื่นยามเช้านะคะ กลิ่นนี้นะคะมีหลายกลิ่นนะคะในตะกร้านะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกดูได้นะคะ เลือกดูเลือกกดเลือกซื้อได้นะคะ ซื้อได้นะคะ บางสินค้าในร้านค้าแล้วก็มีโค้ดส่วนลดให้นะคะ ร้านค้าเรามาแจกโค้ดส่วนลดให้มากมายนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ รอดูน้องก่อนนะคะ วันนี้น้องแจกคอยด้วยนะคะ น้องจะมาแจกคอยในทุกๆวันนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มดาวนี่ของเรานะคะกลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นหอม สดชื่นนะคะในยามเช้า เป็นกลิ่นที่แบบคลาสสิกพื้นฐาน ไม่กลิ่นฉุนไม่กลิ่นแรงมากเกินไปนะคะ ไม่แสบจมูกนะคะกลิ่นนี้แบบหอมอ่อนๆเย็นๆนะคะ แต่อะไรคะมันทำให้ผ้าเรานุ่มลื่นใส่สบายนะคะ หอมนิดๆหอมอ่อนๆนะคะ แบบ กลิ่นนี้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมแรงๆใช้น้ำหอมไม่ค่อยได้แพ้กลิ่นน้ำหอมแพ้กลิ่น ดอกไม้แพ้กลิ่นนั่นกลิ่นนี่นะคะบางคนเขาไม่ชอบนะคะอันนี้กลิ่นไม่แรงนะคะสามารถใช้ได้นะคะ ค่ะ <coughs> สำหรับสินค้าต่อไปนะคะ ในตะกร้าของน้องนะคะก็คือ ขออภัยด้วยนะคะถ้าน้องไม่ได้ทักทาย คุณลูกค้าพี่เพื่อนพี่ๆแม่ๆที่เข้ามานะคะต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะ เรามาดูสินค้าต่อไปนะคะนอกจากจะผลิตภัณฑ์ผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะคะเรายังมีเครื่องซักผ้าเรายังมีตู้เย็นนะคะ ลูกค้าคะช่วงนี้จะเข้าถึงฤดูร้อนแล้วนะคะอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วใครตู้เย็น ไม่ เริ่มเก่าแล้วตู้เย็นแบบ ฝาไม่ ปิดไม่สนิทแล้วเนี่ย สามารถเลือกซื้อได้นะคะในร้านค้าของน้อง มีตู้เย็นด้วยนะคะ มีเครื่องซักผ้ามีแอร์นะคะมีแอร์แล้วก็มีแอร์เคลื่อนที่ แล้วก็มี เครื่องปรับอากาศด้วยนะคะเครื่องปรับอากาศที่เสียบปลั๊กแล้วก็สามารถปรับได้นะคะอยู่ในตะกร้าในสินค้าของน้องนะคะในร้านของน้องนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปเลือกดูได้นะคะ ค่ะสำหรับเรามาดูหมวดต่อไปเนาะ ก็คือ เวลาเราทำอาหารใช่ไหมคะเราทำอาหารในห้องครัวของเรา เนี่ยนอกจากกระทะ ช้อนส้อมตะหลิว ที่สำคัญก็คือเครื่องปรุงใช่ไหมคะเครื่องปรุงนี้เราได้ใช้ประกอบอาหารในทุกๆวันเลยนะคะในทุกวันเลยนะคะร้านค้าของน้องก็มีนะคะนี่เลยน้ำมันพืชนะคะมรกตนะคะหรือว่ายี่ห้ออื่นก็มีนะคะลูกค้าค่ะสามารถกดเข้าไปเลือกซื้อได้นะคะเลือกได้นะคะว่าต้องการยี่ห้อไหนนะคะน้ำมันนะคะสิ่งจำเป็นนะคะเวลาเราจะ รีบด่วนเนี่ยนะคะเวลาเรารีบด่วนเนาะเราไม่ต้อง ทำคิดเมนูยุ่งยาก เจียวไข่เจียวไข่ดาวแบบนี้นะคะ หนึ่งฟองแล้วก็ไปทำงานเนี่ยก็ง่ายสะดวกดีนะคะ นอกจากมีน้ำมัน น้ำตาล ผงชูรสรสดีก็มีนะคะคุณลูกค้าค่ะ น้องยกห้าง ส่วนตัวมาให้กับคุณลูกค้าที่นี่แล้วนะคะที่ร้านของน้องแล้วนะคะสามารถเลือกซื้อได้นะคะอาหารการกินก็มีนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแห้งปลาหมึกกรอบปลาหมึกฝอยหมูแดดเดียวแล้วก็มันหนึบนะคะมันหนึบ สาหร่ายนะคะสาหร่ายเป็นขนมต่างๆนะคะมาม่านะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบทานมาม่ามันสะดวกง่ายเนาะเวลาเราจะ ทำอาหารคิดเมนูไม่ออกนะคะสามารถ ซื้อมาม่าไปตุนที่ห้องก็ได้นะคะคนที่อยู่ในห้องเช่าห้องอะไรนะคะหรือว่าเด็กๆเนี่ยเด็กๆนะคะ เด็กหออย่างเงี้ยนะคะชอบกินอะไรที่ง่ายๆเนาะ จะมาม่าก็มีนะคะมีโค้ดส่วนลดนะคะอาหารนะคะมีโค้ดส่วนลดให้นะคะในร้านของน้องนะคะเลือกซื้อเลือก หากันได้เลยนะคะอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์สำหรับทุกคอมเมนต์นะคะขออภัยด้วยนะคะที่น้องไม่ได้อ่าน แชทพี่ๆนะคะคุณพี่คะ วันนี้นะคะน้องก็เพิ่มสินค้าเข้าตะกร้าให้กับ ร้านของน้องแล้วมากมายนะคะ Big Excel น้องก็เพิ่มในตะกร้าเข้าไปแล้วนะคะสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะน้องมีการแจกคอยในทุกๆวันนะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะรอ รับคอยก่อนนะคะ น้องมีแจกทุกวันนะคะกดติดตามไว้เลยนะคะจะมีโค้ดส่วนลดดีๆในแต่ละวันมาแจกให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อ่ะสำหรับ เราทำอาหารนะคะมีหม้อกระทะมีช้อนส้อมมีซอสมี ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะ มาดูสินค้าต่อไปนะคะตัวต่อไปก็คือนี่ค่ะโทมินะคะโทมิเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะพื้นห้องครัวหรือคราบสิ่งสกปรกต่างๆอย่างในห้องครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวเตาแก๊ส หรือว่าไมโครเวฟที่เราทำอาหารนะคะหัวเตาแก๊สของเราเวลาเราทำอาหารมันก็จะมีน้ำมันเศษอาหารหรือน้ำเวลา มันกระเด็นออกมาจากหม้อของใช่ไหมคะแล้วมันก็ลงในพื้น หัวเตาแก๊สในเตาแก๊สของเรานะคะวิธีการทำความสะอาดถ้าเราเอาน้ำเช็ดหรืออะไรเนี่ยมันก็อาจจะออกแต่อาจจะออกไม่หมดนะคะอย่างเช่นคราบน้ำมันนะคะมันก็จะมันๆอยู่เช็ดไม่ออกนะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะโทมินะคะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องครัวนะคะ โปรคลีนเนอร์นะคะ ฉีดเข้าไปฉีดในบริเวณที่เราต้องการทำความสะอาดนะคะอย่างเช่นหัวเตาแก๊สนะคะหัวเตาแก๊สหรือในหม้อเตาไมโครเวฟของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ ฉีดไปแล้วทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะคะ1นาทีแล้วใช้ผ้า สูตรน้องเนาะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะสะดวกแบบไหนนะคะน้องสะดวกแบบนี้นะคะขออนุญาตแนะนำนะคะน้องก็ใช้ผ้าที่ ชุบน้ำมันมาปั้นมันมาแล้วก็เอามาเช็ดค่ะเช็ดเช็ดเช็ดตรงบริเวณที่ฉีดผลิตภัณฑ์โทมิลงไปนะคะลองก็เช็ดทำความสะอาดมันจะทำให้มันสะอาดมากขึ้นแล้วก็เช็ดได้ง่ายขึ้นนะคะ เตาแก๊สของเราก็จะกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะคะสามารถรักษายืดอายุการใช้งานเตาแก๊สของเราได้ยาวนานมากขึ้นเลยนะคะ เตา ตู้อบเมื่อก็เหมือนกันนะคะเตาไมโครเวฟก็เหมือนกันนะคะเวลาเราจะใช้ผ้าหรืออะไรทำความสะอาดเนี่ยมันจะมีกลิ่นตกค้างอยู่กลิ่นของอาหารใช่ไหมคะอย่างเช่นเราเอาปลาไปอุ่นเอาปลาทูไปอุ่นอย่างเงี้ยหรือว่ากลิ่นอาหารมันจะตกค้างในตู้เตาไมโครเวฟของเรานะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยฉีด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 อ้อฉีดข้างในบริเวณนะคะแล้วใช้ผ้าเช็ดเหมือนกันค่ะเช็ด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 แล้วก็กลิ่นก็จะหายไปนะคะกลิ่นก็จะหายไปนะคะเตาไมโครเวฟแล้วก็ สะอาดหมดจดเหมือนเดิมนะคะนอกจากนี้ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดรับคอยด้วยนะคะน้องมีแจกคอยในทุกๆวันนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกๆวันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้าในร้านของน้องนะคะรับประกัน ตรงปกแน่นอนนะคะค่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องด้วยนะคะ ช่องนี้นะคะน้องมาไลฟ์ในทุกๆวันน้องมาแจกคอยในทุกๆวันท่านไหนที่ กดติดตามไว้นะคะจะได้รับโค้ดส่วนลดดีๆมากมายในร้านของน้องสามารถมาดูได้ทุกๆวันนะคะมารับคอยในทุกๆวันได้นะคะวันนี้น้องมีแจกคอยด้วยนะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะค่ะสำหรับ สินค้าในร้านของน้องนะคะนอกจากเครื่องครัว มี นอกจากเครื่องครัวแล้วนะคะมีผลิตภัณฑ์ถ้วยชามแก้วน้ำแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำเขาเรียกว่าแก้วน้ำส่วนตัวนะคะ แก้วน้ำนะคะในร้านของน้องก็มีนะคะแบบนี้นะคะแต่ว่ามีหลายสีหลายขนาดหลายแบบให้เลือกนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ ตามต้องการเลยนะคะ และแต่ว่าจะชอบแบบไหนลักษณะไหนมีหลายแบบให้เลือกนะคะสามารถกดเข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะสำหรับแก้วน้ำนะคะในทุกๆวันนี้มันก็ยังจำเป็นอยู่นะคะยังใช้ได้อยู่นะคะเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเนาะ นอกจากเชื้อโรคเชื้อรา นอกจากโควิด -19 แล้วโรคอื่นๆทางติดต่อทางการสัมผัสก็มีเยอะนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะบางคนเขาก็ รักสุขภาพนะคะ ถือแก้วน้ำส่วนตัวไปประจำเป็นของตัวเองนะคะไปไหนมาไหนเราก็เติมน้ำเข้าไปในแก้วน้ำของเราเราก็ดื่มได้เพื่อความปลอดภัยในตัวของลูกค้าเองแล้วก็ตัวของน้องเองน้องก็ใช้เป็นประจำนะคะอันนี้ขออนุญาตนะคะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ เที่ยวไปไหนไปเที่ยวไปที่ต่างๆนะคะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะน้องก็จะถือแก้วน้ำส่วนตัวของตัวเองไปนะคะในทุกวันนี้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่รู้มันจะกลับมาไหมโควิด -19 หรือว่ามันจะผ่านไปแล้วหรือว่ามันจะมีโรคอื่นมาไหมอีกนะคะอันนี้เป็นการรักษา ความปลอดภัยเนาะรักษาสุขภาพของตัวของเราเองนี่แหละค่ะไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะคะมีหลายแบบให้เลือกนะคะคุณลูกค้าค่ะมีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะแล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วแต่สะดวกสามารถเลือกซื้อได้นะคะกดได้เลยในทุกๆตะกร้านะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะวันนี้นะคะ Shopee ใจดีนะคะมีโค้ดส่วนลดมากมายเลยนะคะ33นะคะวันที่3เดือน3นะคะ2567ในวันนี้นะคะมีโค้ดส่วนลดมากมายเลยนะคะกดเลือกซื้อสินค้าในร้านของเราน้องได้เลยนะคะและใช้โค้ดส่วนลดวันนี้โค้ดส่วนลดสูงสุดถึง 30% เลยนะคะสามารถกดได้เลือกซื้อสินค้าต่างๆได้เลยนะคะ วันนี้ Shopee ใจดีมากค่ะ มีโค้ดส่วนลดให้ทางร้านของน้องนะคะ มีโค้ดส่วนลดถึง 30% เลยนะคะ สามารถเลือกซื้อสินค้าเลือกดูสินค้าในร้านของน้องและกดสั่งซื้อเฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องขออภัยนะคะที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มาแจก coin เช่นเคยนะคะแจก coin เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะรอรับ coin ก่อนนะคะ ติดตามน้องด้วยนะคะรบกวนนะคะ เพราะว่าน้องมีแจก coin ในทุกๆวันนะคะสำหรับใครที่กดติดตามน้องนะคะรอรับเลย มีทุกๆวันนะคะ สินค้าของน้องนะคะ มีมากมายมหาศาลในร้านของน้องนะคะ สามารถเลือกซื้อได้นะคะ ผงชูรส เครื่องปรุงต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆในห้องครัวนะคะ น้ำปลาน้ำตาลผงชูรสน้ำมัน มีกระทะด้วยนะคะคุณลูกค้าคะมีช้อนส้อม มีช้อนส้อม ค่ะ มีถ้วยมีจานมีแก้วน้ำนะคะ มีบริการให้กับลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะ มีสินค้ามากมายนะคะ ยกห้างสรรพสินค้ามา บนมือถือของลูกค้าในวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ <coughs> มาดูนะคะ ทีนี้ นอกจาก ห้องครัวแล้วนะคะ เรามาดู ผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำนะคะ เป็ดโปร อันนี้ก็สำคัญนะคะสำหรับแม่บ้าน ทุกบ้านเลยนะคะ เป็ดโปรเป็นผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำนะคะทำความสะอาดคราบ ฝังลึกขจัดคราบก้าวคราบนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ เทแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2-3 นาที5 นาทีแล้วก็ใช้แปรงขัดแล้วก็ล้างออกนะคะ อันนี้นะคะขจัดคราบฆ่าเชื้อไวรัส หวัดได้ด้วยนะคะ เราไม่รู้หรอกมันมีเชื้อโรคอะไรในห้องน้ำนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆมันสามารถ ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็ดโปรผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ อยู่ในร้านค้าของน้องสามารถกดเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะคะ ช้อปปิ้งง่ายๆที่มือถือของคุณลูกค้าเองเลยนะคะ Shopee วันนี้ใจดีนะคะ พี่ๆคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะ ในแต่ละวันนะคะในแต่ละวันน้องจะมีการแจกคอยนะคะพี่ๆเพื่อนๆคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะกดติดตามน้องไว้เลยนะคะน้องมีแจกคอยในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นโค้ดส่วนลดเยอะมากนะคะ Shopee ใจดี Shopee ใจดีนะคะแจกโค้ดส่วนลดวันนี้สูงสุด 30% เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการได้เลยในร้านของน้องมีครบจบที่เดียวนะคะอ่ะมาดู นอกจากนี้นะคะผลิตภัณฑ์ ครีม น้ำยาสระผมนะคะน้ำยาสระผม แชมพูสระผมซากุระเฟรชเคลียร์นะคะเคลียร์เป็นแชมพูที่แบบขจัดคราบ ป้องกันศีรษะป้องกันรังแคไม่ให้กลับมาอีกนะคะขจัดรังแค นะคะ มีวิตามินบำรุงและปกป้องหนังศีรษะจากรังแคด้วยนะคะตัวนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นรังแคนะคะสามารถลองซื้อไปใช้ดูก่อนนะคะสามารถขจัดคราบขจัดรังแคได้นะคะเป็นแชมพูที่หอมนะคะหอมดอกซากุระนะคะสำหรับคนไหนที่ใช้แล้วซื้อต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีหลายยี่ห้อนะคะสำหรับ น้ำแชมพูนะคะมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะสำหรับแชมพูในร้านของน้องนะคะ สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะเลือกซื้อได้เลย อ่ะแล้วมาดูครีมบำรุงผิวกันดีกว่านะคะครีมบำรุงผิวนะคะกานิเย่นะคะครีมบำรุงผิวกานิเย่ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรพิเศษนะคะเพิ่มวิตามินซีนะคะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะมีวิตามินซี body นะคะเซรั่มเป็นคล้ายๆกับครีมบำรุงบวกเซรั่มนะคะใช้ทาทั่วบริเวณ ผิวกายนะคะผิวกายนะคะตัวนี้ ใช้แล้วปรับผิวขาวขึ้นนะคะใช้แล้วปรับผิวขาวขึ้นนะคะ มีวิตามินซีนะคะที่ได้มาจากเลมอนนะคะ อันนี้น้องใช้เป็นประจำรู้สึกว่าผิวก็ขาวขึ้นนะคะสำหรับผิวที่อยู่ โดนแดดบ่อยๆเหมือนเรานะคะตัวนี้เป็นบำรุงที่ปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นได้นะคะเพราะว่ามีวิตามินซีสูงนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะกดเลือกซื้อ ในร้านค้าของน้องได้เลยนะคะ <coughs> อ่ะมาดูอีกอันนึงนะคะ มาดูอีกอันนึงนะคะ เนี่ยนะคะ Eucerin เป็นครีมกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ แต่ผสมรองพื้นด้วยนะคะ ตัวนี้แต่ผสมรองพื้นด้วยนะคะ เป็นครีมกันแดด SPF 50 PA บวกบวก กันแดดก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกแล้วนะคะ ก็สามารถป้องกันแสงแดดของดวงอาทิตย์ของประเทศไทยได้ดีนะคะ ได้ดีพอสมควร ไม่ทำให้เกิดฝ้า ไม่ทำให้เกิด ผิว มองคล้ำนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้และก็อะไรคะ มีรองพื้นในตัวด้วยนะคะ อันนี้ Two in one นะคะ สามารถทา กันแดดตัวนี้ โดยไม่ต้องทารองพื้นอีกเลยนะคะ เพราะว่ามันมีรองพื้นผสมอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ผสมรองพื้นให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราทาเสร็จแล้วเราก็สามารถแต่งหน้าแต่งสวยออกไปนอกบ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ดีใช้โอเคอยู่นะคะ ตัวนี้น้องใช้เป็นประจำนะคะ สวย สวยงามนะคะ ในร้านของน้องสามารถเลือกซื้อเลือกดูได้นะคะ มีนอกเหนือจาก สินค้าที่น้องมานำเสนอในวันนี้นะคะ มีมากมายในแต่ร้านค้าของน้องนะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกซื้อได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจ นะคะ สินค้า ที่ ต้องการนะคะ มีในร้านค้าของน้องอยู่แล้วนะคะ แต่น้องอาจจะไม่ได้พูด ชื่อจะสินค้าทุกสินค้านะคะ ให้ คุณลูกค้าฟังนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะ วันนี้เนาะ Shopee ใจดีนะคะ โปรโมชั่นโค้ดส่วนลดวันที่ 3 เดือน 3 นะคะ วันนี้มีโค้ดส่วนลดมากมายเลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าในวันนี้นะคะ ในร้านของน้องแจกโค้ดเยอะมาก สามารถเลือกดูเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการได้เลยนะคะ มีมากกว่า หลายรายการนอกเหนือจากที่น้องมานำเสนอในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ Shopee ใจดีมากๆเลยนะคะ โค้ดส่วนลดเยอะมากนะคะคุณลูกค้าคะสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการในร้านของน้องได้เลย เลือกได้เลยนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องมีแจก coin ด้วยนะคะ ในทุกๆวันนะคะ น้องจะมาไลฟ์ในทุกๆวัน น้องมีแจก coin ให้ทุกๆวันนะคะ รอรับได้เลยนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับ การติดตามการกดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้าของร้านของน้องนะคะ ร้านของน้องตรงปกนะคะ มีสินค้ามากมายให้เลือกนะคะ ตามต้องการ นอกจากนี้แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์แอร์เราก็มีนะคะแอร์ติดตั้งหมู่บ้านของเรานะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ มีหลายขนาดด้วยกันนะคะ มีหลายขนาดด้วยกันนะคะ มีหลายแบบหลายขนาดหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะแอร์เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะ แล้วก็มี เครื่องปรับอากาศนะคะ มีเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอุณหภูมินะคะ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เลือกซื้อได้เลยนะคะ ทีวีนะคะ ทีวี ตู้เย็นนะคะ พัดลมนะคะ มีหมดเลยนะคะ ในร้านของน้องมีหมดเลยนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันดี Shopee ใจดีมากเลยนะคะ แจกโค้ดส่วนลดมากเลยนะคะ วันที่ 3 เดือน 3 นะคะ คุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วเลือกซื้อเลือกดูสินค้าในร้านของน้องได้เลยนะคะ มีแจกโค้ดส่วนลดมากมายเลย Shopee ใจดีมากเลยนะคะ วันนี้ <coughs> นอกจากนี้แล้วนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะสำหรับท่านไหน ที่ กดติดตามไว้แล้วนะคะ กดติดตามไว้แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเลย อ่ะ เครื่องสำอางเราก็มีนะคะ เครื่องสำอางเราก็มีนะคะ อันนี้ เรโซนา เป็นสเปรย์ ลดเหงื่อและระงับกลิ่นกายนะคะเรโซนาสเปรย์ลดเหงื่อและระงับกลิ่นกายนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะคะ มีหม้อหุงข้าว มีพัดลม มีตู้เย็นนะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เป็นประจำนะคะ เพื่อ ลดกลิ่นตัวกลิ่นกายนะคะสำหรับบางคนที่ทำงานหนักออกแดดหรือว่า คนที่ไม่ได้ออกแดดใช้เป็นประจำนะคะ ใช้เป็นประจำ เพราะว่าร่างกายของเราโตขึ้นแล้วมันก็อะไรคะฮอร์โมนอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เราไม่ใช่เด็กมันก็จะอาจจะมีกลิ่นตัวบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ใช้อยู่แล้ว มีอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว ลองกดซื้อในร้านของน้องไปใช้ได้นะคะ ไม่ต้องไปช็อปไกลน้องยกร้านห้างสรรพสินค้ามาไว้ที่นี่ให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยในร้านของน้องนะคะ วันนี้ Shopee ใจดีนะคะวันที่ 3 เดือน 3 นะคะแจกโค้ดส่วนลดมากมายให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เลือกซื้อสินค้าและกดซื้อในวันนี้ที่ไลน์นี้เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ โค้ดส่วนลดมากมายเลยนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เลือกซื้อสินค้าแล้วกดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไปห้องน้ำแป๊บนึงก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ